เรารู้ไหมว่าเด็กเนี่ยอายุกี่ปี
ก็รู้อะครับ
รู้ว่าเด็กนี่น้องนี่ยังไงก็ไม่ถึง15 ปีถูกต้องไหมครับ
ครับ
ถึงระหว่าง พ่อของเด็กนี่เรารู้จักไหมครับ
รู้จักครับ
เราเป็นอะไรกับพ่อของเด็กครับ
ก็อยู่ด้วยกันเป็นเพื่อนในกัน
ก็ถือว่าเป็นเพื่อน
ครับ
นะครับถ้ากับว่าเราเนี่ย ถ้าเล่นกันตรงๆเราก็ไปกุ้มขึ้นลูกของเพื่อน
ผมไม่ได้ข่มขืนครับ
ก็เข้าใจในความคิดของเรา
คือว่าเขาก็รู้ว่าผมก็ไปจบ
ได้มีความสัมพันธ์
ได้ครับครั้งแรกครับ
ครั้งแรกเด็กยินยอมไหมผมถาม
ยอมครับ
ยอมเลยใส่เด็กร้อง
ไม่ได้ลงเลยผม
แต่ว่าในพฤติการนั่นคือว่าไอ้หน่อยเด็ก
มาแต่ กับมาจากผมแหละครับผมลงไปส่งถึงบ้านเด็กก็ไม่ได้ลงกับหน้าบ้าน
ลบไปถึงกัน แต่ว่าเด็กบอกอย่า
พอว่าผมลบผมว่าเอารถลบไปไว้ไอ้ที่ว่ารถที่ผมยืมมา
ยืม
กับผมลงรถมาลาวที่บ้านนะ
แต่วันนี้ก็คือครั้งแรกใช่ไหมที่ป้าไป
ครับ
พอหลังจากวันนั้นนะ ก็ไม่ได้เจอน้องเขาอีกครั้ง
ครับไม่ได้บอกเลยครับ
ไม่ ได้เจอเลย ก็แสดงว่าญาติของน้องผู้เสียหายเนี่ยเขาไม่ต้องการให้เราอยู่ด้วยกันหรือว่าคบกันเข้าใจไหม
ผมก็ไม่ทราบผมคิดว่าปานนั้นเลยครับ
เพราะว่าถ้าเขาถ้าว่าตามอันนี้เราอาจจะคิดไปเองว่าเขาอาจจะให้เราคบกันเราคิดไปเองแต่ด้วยความเป็นจริงเห็นไหมญาติเขาป่านี้ป่าให้ห่างกันแสดงว่าเขาไม่ได้ยินยอมให้เรา ชอบก้อกันที่ไม่อยากให้เราอยู่ด้วยกันที่
กาถ้าวันนั้น ผมว่าถ้าว่าเขารู้ที่จริงเขาก็นาย
แล้ว เราไม่คิดว่าตอนนั้นว่า
บ้านล้านบ้านเลยไป
ไม่แล้วตอนนั้นเราไม่คิดว่าเราอายุ40ว่ากับเด็ก14เนี่ยมันน่าจะสมควรหรือไม่สมควรด้วย
มัน ย้อนแย้งไหมมันย้อนแย้ง
สิ่งเราน่าจะเกว่าโผล่ของเด็กด้วยซ้ำไป
มัน
เราเก๋ว่าบอกเด็กไหม
ก็ผมคิดว่าผมบ้านน้องก็โลดป้าก็กลัวโลดครับก็มันนะ
แจ้งถามรุ่นลูกรุ่นหลานเลยนะ
มันหลุนลั่น
ครับไม่ว่าคือว่าความรักนี่ผมว่าผม
เออ ความรักมันไม่มีผมเน้นไม่มีอายุใช่ไหม
ไม่มีอายุ
จริงครับผมว่า กับเก่งเขาคือว่าที่เรืออายุของเขาใช่ไหม
คือพอเขามันต่อกับเป็นรุ่นน้องไง ถูกไหมพี่
ไอ้นี่แกว่าเออ
ต่างเป็นรุ่นน้องต่างเป็นเพื่อนของเราไง
อ่า
ถึงเราต่อกับเราไป พนันไงสุดท้ายแล้วคดีมันเกิดขึ้นแล้ว นะคดีมันเกิดขึ้นแล้วมีการแจ้งความมีการร้องทุกข์แล้ว
ครับ
นะ มันเกี่ยวกับเรื่องของเด็กก็ไม่เกินอายุที่ป้ามันก็ไล่ข้อห้าเหมือนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้แจ้งข้อหาให้เราทราบแล้วนะ ผมถามตรงๆว่าเรารู้สึกผิดไหม หรือว่าเราแค่เราเฉยๆ
ครับในเมื่อมีความผิดก็คือรู้สึกผิดนั่นแหละแต่ก็ ไอ้ที่เรื่องเดียวว่ารักน้องอะคือว่ายังรักยังคงมันนั่นแหละนี่ป่านนี้ก็ผมไม่รู้ที่ว่ามันอยู่ในนี่ครับ
ถึงถ้าเราอยากอีกข้อตัวเราอีกข้อตัวใกล้เคสนี้
ก็ถูกใกล้อะครับกับ ก็ถูกแล้วก็ถูกยาก็นู่นครับ
อย่าแต่
ที่ว่าผู้ที่อยู่ด้วยนู่นครับ
พอก็ว่า
พอเขาก็เบิก มันน่าไม่โกรธมึงมันเลยกับผมทุกวันแต่บาง
ความคิดลึกๆบางทีเราอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่าเขาโกรธไม่โกรธไง
เอาเรื่อง กาใจเขา
เออ
อีโกรธปันเผือผมก็ไม่รู้ว่าคือไงเรื่องมันเกิดมาแบบนี้แล้วใช่ไหมครับ
เออ มั น ผมบอกตรงนะ มันถ้าเขาโกรธก็ไม่ได้เปลกับ
ครับ
ถูกไหม เพราะว่าเราไปทำไม่ดีกับลูกเขานะ
ครับนั่นผมก็เข้าใจแต่เหมือนเนี่ยครับแต่ว่านี้คือว่าเรากับบอกแล้วมีความที่ว่าอีรับผิดชอบน้องเขาอียักอยู่ด้วยเนี่ยครับแต่ว่าเบิกเขาไม่เล่งไรครับผมว่าไม่รู้อีทำ
ใจเขาใจเรา อืม อืม อืม
เห็นไม่ปื้มไม่ปื้ม
บือ
โอเค
หลังจากนี้